ค่ะ มาพบกับช่องกินดีกินแซ่บ Channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำยำวุ้นเส้นค่ะ
น่า
ค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ
อืม
ค่ะ ใส่หมูบดลงไปค่ะ หมูบดรวนนะคะ ก็
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
ลักสูตรกัน
พริกหอม พริก พริกสับแล้วก็หอมนะคะ มะนาว โอ้บินเยอะ
แต่ว่าหมดกันได้หลาย
แซ่บจวดจ้าด
เออแซ่บแซ่บจวดจ้านะคะ
<laughs> จวดจ้าดแต่ว่าบ่เข้าห้องน้ำเด้อ <laughs> บีบมะนาวเยอะๆเอาบ่ได้คั่นบักนาวไว้เนาะ มันก็เด้อ
ทำสดๆนั่นแหละ
พี่ปุ๊ จะเกี่ยวบ่
โอ้ยยังท่านอันให้กับเขาก็ลาหลาน
<laughs>
บางน้อยๆนะแม่มันมาอยู่
ครับ ครับ ครับ
มะนาวใส่เยอะๆเลย
ปลามันจะบ่เปรี้ยวตาย
เอาเราก็
เอ้ยอย่า
เครื่องเราเยอะ
เพิ่งไปแทรกอย่าเพิ่งไปแทรก
เชฟใหญ่เชฟใหญ่เชฟใหญ่มี
เออเชฟใหญ่เออก็ดูแลอยู่ เออ
คุ้ม
ดูแลอยู่ ดูแลอยู่ว่า
ที่ลักสูตรนะ
ดูแลควบคุมการทำงานอยู่
อันนี้อันนี้ยำไทยนะจ๊ะ
ว่าจะใส่แบบไหนยังไง
ยำบ่เป็นยำฮ่องกงนะจ๊ะ
อืม อันนี้น้ำน้ำกระเทียม
น้ำกระเทียมดองค่ะ
กระเทียมดองนิดหน่อยเนาะ
ใส่จักสามทัพพีรสจ้ะ เพื่อความเข้มข้น
กะ
ก็
บรรยายไปน้ำน้ำตาลทราย
น้ำตาลค่ะ ใช่ค่ะ น้ำตาลทราย
อืม
ใส่ไปสัก โอ้ย
โอ้คือคือคือใส่หลายแท้
อ่ะ อีกจักหน่อยหนึ่ง
เออ
ประมาณทัพพีหนึ่งค่ะ
ให้อีกจังหน่อยหนึ่ง
ประมาณหนึ่งทัพพีค่ะ
เออ
แล้วกับผงนัวได้จ้า
อ่าผงนัวสักหน่อย
ผงนัวใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ช้อนสองช้อน อ่า
ผงนัว
จักโบกดีสองโบกกับพ่อเนาะ
อืมแล้วแล้วแล้วแต่ความชอบความโบก
<laughs> โอ้ย แล้วก็น้ำปลา
น้ำปลาให้ไม่กลิ่น
น้ำปลาหนึ่งทัพพีค่ะ
ให้มีกลิ่นน้ำปลาหน่อยครับเข้าไปสักหน่อย
สองทัพพีรสค่ะบ่เค็มดอกอืม
อืมอืม
เชื่อ
ยุเซนเน่าหลายปานนั้น
ไม่เราต้องน้ำต้องเยอะๆไง
ทีนี้คนใช่ไหม
ใช่ค่ะ โคเลโคเล
โกเล
<laughs> ใช่สามรส
อ่า ทำขายได้
ซ่อนเตรียมไว้ถ่าเลยเนี่ย
โอ้โอเคโอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ อ่า เราก็ใส่
ยัง
ไอ้
มันคืออะไร
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นทอด
ลูกชิ้นทอดสักหน่อยอ่า
อ่า ชิ้นทอด
ลูกชิ้นเนี้ย
แล้วเราก็ใส่ เนี่ยค่ะ กุ้งแห้งใส่ลงไปค่ะเพิ่มสีสัน
กุ้งแห้งใส่ สักหน่อยเพิ่มสีสันสักหน่อย
ค่ะ
ความไอ้เพิ่มเป็นสี
ใช่ค่ะ
เพิ่มเป็นสีของไอ้เขาเรียก color
สีสัน เยียเคลเลอร์
color food อืม color food
อ่า ซีมเบิง
อ่าชิมก่อน
อ่า มาใครจะชิม
อันนี้อาชิมหรืออะไรครับ
แม่ครัวชิมเอง
ฮะอาชิมหรือบอกคิโอ
ลิตเติ้ลชิม
อ่า
น้ำตาลเทปอีกจดจาด
อ่า
โอ้
อ่า
เป็นเบาหวานเพราะไม่มีโต๊ะ
ใส่ระบบทั่วดิน
กำลังใจเยอะค่ะกำลังใจเยอะค่ะเขาไม่ให้
เออ
ค่ะดีค่ะ
กำลังใจ
<laughs>
เชฟมือใหม่เชฟมือใหม่
อืมไม่ใช่มือใหม่หรอกมือเก่านี่แหละ
อืม น้องอ่ะเชฟมือใหม่
เออ
อืม
อ่าตัวดินลงแล้ว
เชฟมือใหม่
เออ
ไม่เปรี้ยวนะคะ อีกสักหน่อย
เอออืมไงเข้าไป
โอ้ยน้ำบักนาวเมีย
มะเขือเทศเข้าไปอีกอืม
พอแล้วค่ะ
อืม
สนั่นละก็ เออเดี๋ยว
ไอ้นั่นคืออย่างวุ้นเส้น
คนให้เข้ากันก่อนโคเลโคเลกัน
อืม อืม
กูเลี้ยงเข้ากันก่อนนะคะ
โอ้
เนี่ยใช่ค่ะโคเลให้เข้ากันก่อนโอ้ยคุณป่ากับเป็นกำลังใจให้เด้อบัดเนี้ย
ผู้ใจกล่องกับไทย ผู้ใจกล่องกับไทยคือหลีวะ
<laughs> อ่าอันนี้ใส่วุ้นเส้นเลยนะคะวุ้นเส้นที่เราลวกไว้
เออเออวุ้นเส้นละครับ
ค่ะ
วุ้นเส้นค่ะ
อันนี้ครอบครัวเฮฮา
อ่า
ครอบครัวเฮฮากำลังใจเพียบเลยค่ะ
อ่า
<laughs> กลัวทำไม่อร่อย
ไม่อร่อยได้ไงแล้วก็เชฟจ้างมาจากระยอง
<laughs>
ภาคใหญ่
ยากใหญ่ระยองเลยใช่ไหม
อืมตอนนี้กำลังทำสีเรียนอยู่
เขาว่าครัวมีครัวสวนสนด้วยนะโอ้ยโปรโมทให้เขาเอ็กบัดเนี่ย
อืม มีก็ คนสวนร้านร้านเจ้าพ่อ
ครัวสวนสน
แถวนั้นเขามีแต่สวนครับสวนทุเรียนสวนมังคุดสวนเอ่อมะยงชิด
อ่าสุดท้ายแล้วก็เป็นต้นหอมผักชีนะคะ
ต้นหอมผักชีเทลงไป
อ่าอร่อยแน่
กูว่านาปลูกบ้านเฮาปลูกสิบต้นเดือนก็สองแสนแล้วสองแสนต่อปี
เป็นยัง
มายงชิดหน่วยมันคือบอกมะปาง
สีสวยนะ สีงามเนาะ
มันจะปลูกถึงคือบอกม่วงได้
สวยมากเลย
ค่ะ
มันต้องดูแล
แต่ว่าชิมยังไงล่ะส้อมไม่มี
ง่ายกันไปเอง
อ่ะ มีใครจะชิมคะ
อ๋อ
อ๋อ มีตัวแทนมาชิมให้นะคะ
ผมครับ
<laughs> เอาตัวแทนมาชิมให้หน่อยนะเดชวนเอามาเนี่ย
อ๋อ
สอนเดี๋ยวแก
เออช้อนขออุตส่าห์เตรียมช้อนไว้ให้แล้ว
โอ้ยกินน้ำไล่ตาเลยเนี่ย
อืม
คือบ่ถ้วยมา
ชิมก่อนป้า นี่ไงถ้วยเรามีเนี่ยไง
อืม
อ้าว
มาเป็นจั่งใด
บ้านนี้น้อยอยู่จ้าจุนั่นน่ะ
อืม
น้ำลายแตก
อ้าว มีคนรอชิมอยู่นะคะ อันนี้
เอาสอง
เชฟจาก
อืม
เชฟจากไอ้ฮ่องกงนะคะ เขาจะมาชิม มาชิมให้
เอาของของเขาของเขา
แซ่ บแซ่บ
โอ้ย
ทำไมมันแซ่บอย่างนี้อืม
เข้าตา
อืม
ไอ้เห็นหน้าตาก็เป็นจะแซ่บแล้ว
หันหน้ามาจ้ะ
เฮ้ยย่า
หันหน้ามาน่ะเต่งน่ะ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เอาตัวมาตั้งให้กับปูจังนะ
เป็นไงมั่งรสชาติ
ใช่ปะ
อืม
ปูมักย่ำ
อ่า
โอ้ยการันตีแล้วว่าอร่อย
อ่า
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 ได้การได้การ สุดยอดสุดยอด
การันตีแล้วว่าอร่อยนะคะ
จ้ะ
อ่า สรุปว่าเราทำยำเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อร่อยมาก
อ่า อ่าขอขอปิด
ค่ะ
ยืนยันจากเชฟ
ขอ
มาจากฮ่องกงนะคะ
อ่า
ขอจบคลิปไว้เพียงแค่เท่านี้นะคะ
ขอปิดรายการแค่นี้อ่า
สวัสดี
สวัสดี
เอ
ค่ะ
ค่ะเอ
า
อ